หล่อมากเลยครับทรงผมดูครับ อยู่อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนแล้ว อยู่ใส่โรงเรียนบ่ เรียนอยู่ใส่
นี่นี่โรงเรียนมือถือ
โอเค
จากบอลจะยังนั่งที่แรก พอไหมมึง ได้ป้ายนั่นเนาะ แต่พี่กว้างขออย่าได้ป้ายก็เลย
หน้าตารอไอ้นั่งหลังเฟรมเลยไอ้เสือ พระเอกไม่จำเป็นโอ้ย
อยากเห็นตัวนั้น เอาหมออยากไปนั่งไก่
หลังห้องน้ำ
ไก่ตัวนั้นก็เสียเอาให้จัดให้
เฮ้ยโอ้ เรื่องขาดอีก ดูดิ เคยเห็นไหม
อืม
ตาไปรอกลางกลางไอ้สูงสูงกลางกลางกลางอะไร ปล่อยปล่อยผมมาซอย
ว่าไปบุกให้ได้หน่อยเขาตกใจค่ะ สองไหนอยู่นวลสองตาอยู่นั่น โอ้ยอย่าบังอย่าบังเขาถ่ายรูปไปละ
ไม่เป็นยังล่ะไม่เป็นยัง ตัดผมเราเราตัดผมไหม
ผู้ชายแต่นี่หมอนี่เขาเคยตัดอยู่ โอ้ยเจ๊มึงในรอเถอะ
ไม่ต้องหันไม่ต้องหันนั่งเฉยๆเลย
โอ้รอเลยเว้ย
คนรออยู่แล้ว
รอเลยนะ
คนรอตะเกา
เออคนสวย คนสวยนี่ว่า เชิญไปหนึ่ง
นะครับ ถือว่าปิดนิมิตเพิ่นกำหนดให้นะครับ เสาแรก นะครับเสาวันที่สิบเก้า จำเอาไว้เด้อยาย นะครับ พิธีกรนะครับท่านรองผู้ว่าเกษตร
โอเคพี่ เรียบร้อยครับ กำลังกินครับวันนี้ <laughs> กำลังกินครับกำลังกิน <laughs> คำโปมคำโปมด้วยคำโปมด้วย หนึ่ง สองสามเดี๋ยวขออีกรูปครับ มีท่าไหม อ่าเร็วท่าอะไรนะพี่ หนึ่งสอง โอเค